วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานมูลนิธิโครงการหลวงตามนโยบาย ครั้งที่ 2/2566 เพื่อหารือด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จังหวัดตาก ขณะนี้เข้าสู่ปีที่ 8 ในการวางโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน น้ำ ไฟฟ้า การสื่อสารในพื้นที่ โดยความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ได้จัดพื้นที่สาธิตเพื่อสร้างตัวอย่าง ทั้งการทำแปลงทดสอบสาธิตพืชในโรงเรือน การจัดแสดงเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อประหยัดเวลาและสร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิต และการจัดทำแปลงสาธิตพืชผักและไม้ผล รวมทั้งจัดทำแปลงทดสอบสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน เพื่อเป็นพืชทางเลือกแก่เกษตรกร นอกจากนี้โครงการหลวงจะขยายผลสำเร็จจากงานวิจัยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า อาทิ ชา กัญชง ผลไม้อบแห้ง และผงปรุงรสจากผักผลไม้ ซึ่งจะสร้างรายได้แก่เกษตรกร เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง จากนั้นองคมนตรีร่วมเปิดตัวงานโครงการหลวง 2566 ซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิด เฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชา สืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ จากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลก ระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง รวมทั้งเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงาน และแนะนำผลิตผลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของโครงการหลวง ที่เป็นผลสำเร็จจากการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง นำมาสู่ประโยชน์ของชาวเราและชาวโลก ทั้งนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ กระจายอยู่ภายในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ได้แก่ การจัดแสดงนิทรรศการการเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชา สืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ การจัดแสดงผลสำเร็จจากการวิจัย การจัดแสดงผลสำเร็จของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและสถานีเกษตรหลวง และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นจำนวนมาก